สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง pragmatic approach to GI and General Surgery นะคะ scenario ที่ 7 ค่ะ ก็จะมาพูดถึง skin preparation before operation นะคะ โดย extern แก้วตาและ extern ไตรภพค่ะ หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือ antiseptics for skin preparation นะคะ คำถามคือหาข้อสรุปว่าควรใช้อะไรดีที่สุดระหว่าง chlorhexidine in alcohol, chlorhexidine in water, povidone iodine แล้วก็ chlorhexidine in water ดีกว่า povidone iodine ใช่หรือไม่นะคะ Paper ที่เลือกมาก็คือ Efficacy of Different Perioperative Skin Antiseptics on the Incidence of Surgical Site Infections, a Systematic Review, Grade Assessment and Network Meta-Analysis ค่ะ ตีพิมพ์เมื่อปี 2022 นะคะ Paper นี้ได้มีการสรุป Antiseptics in Alcohol เปรียบเทียบกับ Aqueous Solution และระบุว่า ฤทธิ์ในการ ฆ่าเชื้อของทั้งสองอย่างนี้เนี่ย มีประสิทธิภาพเท่ากันในการฆ่าเชื้อนะคะ แต่ว่า antiseptics in alcohol เนี่ยจะมีระยะเวลาการออกฤทธิ์ที่นานกว่านะคะ ซึ่งระยะเวลาที่เขา ประเมินเนี่ยก็คือมากกว่า 6 ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งทำให้ antiseptics in alcohol solution เนี่ย more significant produce a more significant difference in reducing surgical site infections in non-clean surgery นะคะ เพราะว่าใน non-clean surgery เนี่ยก็อาจจะมี spillage from non-surgical site areas ระหว่างการผ่าตัดนะคะ ซึ่ง ยาฆ่าเชื้อที่ มีแอลกอฮอล์เป็นเบสเนี่ยก็จะยังคงมีประสิทธิภาพระหว่างการผ่าตัดอยู่ก็เลยมีข้อได้เปรียบตรงนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเปรียบเทียบระหว่างไอโอดีนกับคลอเฮกซิดีนนะคะ ซึ่ง paper นี้ก็สรุปไว้ว่า chlorhexidine in alcohol เนี่ย มีประสิทธิภาพในการ ลด surgical site infection มากกว่า aqueous chlorhexidine iodine in alcohol แล้วก็ control คือ aqueous iodine นะคะ ซึ่ง aqueous iodine เนี่ยก็ มีผลเท่าๆกับ aqueous chlorhexidine แล้วก็ iodine in alcohol ด้วยค่ะ Chlorhexidine percentage ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือ 2.0 ถึง 2.5% chlorhexidine in alcohol นะคะ ในขณะที่ paper นี้เนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ 0.5% และ 4% chlorhexidine in alcohol เหมือนกัน แต่ว่า มันมีหลักฐานไม่เพียงพอนะคะ เพราะมีการทำวิจัยเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ chlorhexidine ที่ 0.5 และ 4%น้อยนะคะ ก็เลยมี large confidence interval ทำให้ ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะคะ เรื่องของ การใช้ น้ำยาฆ่าเชื้อที่ percentage นี้นะคะ ก็คือสรุปว่า 2.0 ถึง 2.5% chlorhexidine in alcohol เป็น percentage ที่ดีที่สุด นะคะ ต่อมานะแล้วโดยสรุปรวมทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ paper นี้สรุปไว้ว่า 2.0 ถึง 2.5% chlorhexidine in alcohol และ 1.5% olanexidine is most effective in the prevention of SSI for adults patients undergoing a surgical procedure of any wound classification นะคะ โดยที่ 1.5% olanexidine เนี่ยก็คือเป็น antiseptic ชนิดใหม่นะคะ ที่เพิ่งมีเมื่อปี 2015 นะคะ แล้ว paper นี้ก็ได้เอามาวิจัยร่วมด้วยนะคะ ต่อมาเราก็จะเปรียบเทียบระหว่าง scrub กับ non scrub นะคะ scrub กับไม่ scrub ต่างกันหรือไม่ ควรใช้อะไร scrub นะคะ ก็คือ paper ที่หามาได้ก็คือ Skin Preparation for Prevention of Surgical Site Infection After Obstetric and Gynecologic Abdominal Surgery: A Quality Improvement Project นะคะตีพิมพ์เมื่อปี 2021 นะคะ ซึ่ง paper นี้ก็ระบุไว้ว่าการ scrub ด้วย 2% chlorhexidine in alcohol เนี่ย แล้วก็ตามด้วยการ paint ด้วย povidone iodine เนี่ย มันดีในการฆ่าเชื้อบนผิวหนัง ดีกว่าเมื่อเทียบกับการที่ paint ด้วย povidone iodine อย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็คือสรุปได้ว่าการ scrub ตามด้วย paint ดีกว่าการ paint อย่างเดียวค่ะ แต่ว่า paper นี้ก็มีข้อจำกัดบ้างนะคะ
Paper นี้เนี่ยมี sample size ที่น้อยนะคะ มีผู้เข้าร่วมวิจัยแค่ 251 คนค่ะ
เป็น paper ที่มีวิจัยเกี่ยวกับการผ่าตัดในทางสูตินรีเวชนะคะ ทางช่องหน้าท้องนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีข้อจำกัดในการนำมาใช้กับการผ่าตัดที่เป็นลำไส้ทางหน้าท้องค่ะ ต่อมาก็จะเป็น disprove paper นะคะ
ครับ ต่อไปเป็นตัว Disprove Paper นะครับ ก็คือ paper นี้นะครับ ชื่อว่า Is Surgical Site Scrubbing Before Painting of Value นะครับ ก็เป็น Review and Meta-Analysis of Clinical Study นะครับ ก็ paper นี้นะครับ finding ที่เขาบอกเนี่ยก็คือตัว Systematic Review นะครับสำหรับ 3 study นะครับ มีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 570 คนนะครับ for surgical site infection outcome นะครับ แล้วก็อีก 4 study นะครับ มีกลุ่มตัวอย่าง 1,082 คนนะครับ for positive skin culture นะครับ ก็จากการทดลองจากการศึกษานี้นะครับ พบว่า scrub ก่อน paint เนี่ยครับ กับ paint อย่างเดียวนะฮะ no significant difference นะครับก็คือไม่มีความแตกต่างทางนัยสำคัญนะครับผม ครับต่อไปนะครับ เป็นเรื่อง COVID-19 and Skin Preparation นะครับผม ก็จากคำถามนะครับ ที่ถามว่า COVID-19 pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยเกี่ยวข้องและมีผลต่อการทำ Skin Preparation อย่างไรนะครับผม ก็จาก paper นี้นะครับที่ paper Unexpected Benefit of Coronavirus Disease 2019 นะครับ แล้วก็ Impact of Coronavirus Disease 2019 Pandemic on Surgical Site Infection นะครับผม ก็ paper นี้เป็นตัว Systematic Review นะครับ แล้วก็มีเป็นการ Meta Analysis นะครับผม ก็จากผลการสำรวจของ paper นี้นะครับ ข้อสรุปที่ได้เนี่ยก็คือตัวหลักฐานที่ suggest ว่า COVID-19 pandemic นะครับ มีผลต่อตัว surgical site infection นะครับ ก็คือตัว COVID-19 pandemic เนี่ย improve infection control protocol นะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เราแบบว่าใช้การใส่มาสก์มากขึ้นนะครับ การล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็การล้างมือแล้วก็ระวังการติดเชื้อมากขึ้นนะครับ ส่งผลทางอ้อมทำให้เกิด surgical site infection ลดลงครับผม
ต่อมานะคะ หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ probiotics นะคะคำถามก็คือ probiotics มีผลต่อ SSI อย่างไรนะคะ ซึ่ง paper ที่หามาได้ก็คือ role of probiotics on surgical site infections in colorectal cancer surgery นะคะ วิธีที่ experiment นี้การวิจัยนี้ทำนะคะ ก็คือเป็นการวิจัยแบบ cohort นะคะ มีการติดตามการติดเชื้อหลังผ่าตัด 30 วันนะคะ เป็นการติดตามแบบมี 2 วิธีก็คือเป็นการโทรศัพท์ติดตามนะคะ หรือไม่ก็ให้ผู้ป่วยมา follow up ที่ OPD นะคะ ในทุกๆวันหลังผ่าตัดเป็นเวลา 30 วันค่ะ ซึ่งวิธีการที่เขาทำนะคะ ก็คือ จะเล่านิดนึงว่าเขาเนี่ยก็คือมีการให้ผู้ป่วยนะคะ กิน Basilac PB แคปซูลนะคะ ซึ่งเป็นโปรไบโอติกนะคะ 3 ครั้งต่อวันนาน 3-6 วันนะคะ ก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ แล้วพอผ่าตัดเสร็จ คนไข้อาจจะต้อง NPO แล้วพอ NPO เสร็จเนี่ย ก็คนไข้ก็จะได้กินโปรไบโอติกแคปซูลเดิมนะคะ ก็คือ Basilac PB แคปซูลเนี่ย นานอีกอย่างน้อย 7 วันนะคะ หลังผ่าตัด และผลที่ได้ก็คือ การกินโปรไบโอติกเนี่ยนะคะ มัน decrease incidence of infection complication นะคะ ก็คือแต่ว่า paper นี้พูดถึง infection complication เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้วัดแค่ skin infection นะคะ เขาวัด skin infection ด้วย แล้วเขาก็มีวัด infection complication อื่นๆ อย่างเช่น pneumonia หรือว่าการติดเชื้ออื่นๆ ที่บริเวณอื่น หรือที่อวัยวะอื่นของร่างกายด้วยนะคะ นาน 30 วัน แล้วซึ่งก็ค้นพบว่ามันลดincidence มันลดลงจริงๆ แล้วอย่างที่สองนะคะ ก็คือการที่กินโปรไบโอติกก่อนเนี่ย ก็จะทำให้มี early bowel functioning นะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับบ้านได้เร็วขึ้น ลดจำนวนวันที่ต้องอยู่นะคะ ในโรงพยาบาลหลังจากผ่าตัดค่ะ แล้วก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ